บุญคือความสุขครับ โอ้ยคือบ่มีผู้ไทยให้นอกบัดนี่ เอาหมอแค้นหมอแค้นมาถ่ายรูปให้จักบาทเนี่ย เตตาไปเห็นหงเตมานั่นในมือกล้อง มาอาจารย์นันมือเบียด อาจารย์นั่นหน่อยร้อยเมีย ครับผมขอบคุณครับ โอ้ยพร้อมกันเมื่อนั่นแหละคิดฮอดอยู่บ่เศร้านี่กระได เอาไปเขามากก็เลยจะบ่ได้ขึ้นบ้านอีกละ บุญคือความสุข สร้างน้ำทำบุญเป็นการดี ครับผมขอบคุณทีมงานจรัสซาวเครื่องเสียงประจำของคุณพ่อสังวาน อันนี้ทีมงานเครื่องเสียงเป็นมาเล่นน้ำงานเมื่อนี้ของคุณพ่อสังวานยกเลิกเลื่อนย้ายไปปีหน้าวสันแม่ย่านโควิดพะนะอันผู้จ้างอยู่ต่างประเทศมาบ่ได้ก็เลยเลื่อนออกไป ครับผมหมอแคนมาหมอแคน ครับ ชายอิสระครับผม บุญนี่เจ้าอยากได้ไปเฮ็ดหยังอีแม่สร้างน้ำทำบุญบ้านใดก็เฮ็ดบุญประเทศไทยเฮาเป็นหยังคือมีสร้างฮีต12ของ14คือเป็นอุบายการทำบุญตามเกณฑ์บุญเฮาเฮ็ดมือใดก็ได้คำว่ากฐินตามจริงแล้วพระวินัยไกกำหนดไว้แบบใดเครื่องอัฐบริขาร8บ่หรือจังใดตามจริงแล้วสมัยก่อนเฮ็ดตาผาซื่อกฐินมีกฐินหยังแน่กฐินน้อยกฐินในกฐินบูดกฐินเน่าผมสิบ่ยืดเยื้อเด้อตัวนี้เด้อคำมาบุญนี่เจ้าอยากได้ไปเฮ็ดหยังหรือที่ไปไถนาคือจังกล้วยเถิกบ่หรือสิเอามาไว้ในครัวถ้าครัวกีเอามาฟักใส่หม้อตะแกงต้มสุดกินมันบ่เป็นจ้าสั้นดอกคำมาน้ำบุญคำมาบุญนี่เป็นเสือน้ำพระธรรมมนไปเอาได้ขั้นผู้ใดสร้างไว้บุญพระลาสิอยู่ทรงสิได้ขึ้นยงยงไปอยู่ทั้งสันฟ้าพระลานั้น แก่ผู้ทำพระลานั้นนาแก่ผู้ทาน มาเดมนอน เอ้ยเอ้นอน้อง เด้อคุณ เอ้ย คำว่าบุญบุญนี้มันบ่ออกลูกน้อยหาหกคือจังหมาคือท่านศีลภาวนาบุญกิริยาวัตถุสามสื่นบานบ่มียันหนังบ่ยานขาบ่คงกะบุญโตแต่ศาสตร์ก้อนนอนบ่ฝันหลากหลายเป็นเรื่องเรื่องบุญไปทางพุ่นก็มีผู้ถามหา ไปทางบูรพาก็มีผู้มาหับไปพักเศร้าเด้อกินเขานี่แม่เน่าสร้างไว้แนวใดก็มีมากปากขึ้นแต่ละขอคนเสือเสื้อถือคือสิไปขายข้าก็ยังเพิงผลบุญได้กำไรบ่ขาดทุนกะแม่นบุญที่ทำไว้คือจังงัวสร้างมาได้หน้าสวนหัวให้กะแม่นเฮาสร้างไว้จังมาได้ แม่นลาเถื่อหลัง เด้อคนฟัง เอ้ย โอ้ยเด้ โอ้ยน้องเอ้ยน้องเอ้ย ตามจริงแล้วคนไทยเฮามันสมคนรวยแต่บ่รวยสร้างน้ำทั้งหมดอยู่บ่แพ้หาลำคนมาคือถูกแท้น้อว่าสั่นแม่ช่วงนี้ให้เว้าจักหน่อยก็เนาะมันเป็นตั้งแต่ก่อนตะกี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นแซงไว้เฮาเห็นได้ไงคือพุทธเจ้าเพิ่นที่ข้ามทางน้ำแม่นาทีเพิ่นบ่มีเรียกข้ามแต่เอื้อนใส่คนไทยไทยเฮาก็ผัดว่าข้าเบียกสามที่แล้วก็ผัดว่าเดี๋ยวก่อนพุทธเจ้าเพิ่นก็เฝ้าเรียบร้อยแล้วเอื้อนใส่คนจีนจีนกระดันดันดินเหลียทองไปเอาจังมาสุมไทยเฮาเอ็มพากันเฮ็ดสู่วันบ่มีเว้นทำสู่วันบ่มีเว้นบ่พอกินได้ไงจังมาพวกข้าไข่คนจีนนั่นใดเขานั่นว่าบางมีนี่ท่านของข่อยแย่ฟังจำไว้แน่อย่าพากันเกียดคานให้ท่านสร้างแม่ลาสวนบุญ มาเน้นน้อม ยามโอ้ย โอ้ยโอ้ยน้องเอ้ยลันนาม นี่ละพุทธวาการท่านนี่อย่าสมัยมือหน้ามือไม่พัดนัดชีวิตของคนนั้นบ่เพียงเปไปแก่ก็ตายไปจะบาคันโดยไม่เจเลียวเดียวน้องน้องเอินเดินเดือดเดือน้องเดือเงินเดือพอตามีตั้งลานตั้งนบท่านเจ้าเอาหามัดเวลาแม่นเนาไตเขาเดือมีงามเขาปาซาเด็กตาหุงหักมีตะขอแม่นดงเดียละมาละเพคมปีดคมมัดเส้นเนียนคันสติมันสอดเขานันนาท่านเดือสิบอกไปจะเวลาเข้าสู่คุม โอ้ยเวทีจะได้ไม่เง่าโพดแต่มือนี่ เอาซ้ำนี่นะใหญ่ ต่อไปจะคอยแลนอีกเถอะโอ้ยพอไงพรเทพก็แต่มันลงขักลงเนมาล่ำบ้านเจ้าของกระได <laughs> เพราะฉะนั้นถือสร้างคุณงามความดีเป็นการดีต่อไปคนสีเมาเด้อแม่เด้อกฐินบุญกฐินเนากฐินน้อยกฐินในจุลกฐินมหากฐินเจ้าคอยสิป่าลบไปในตอนนี้ให้ถามหมอลำผู้ยิ่งไว้สักคนบัดนี้ป่าลบกันสักคน เอาเด้อพอได้อีลาพอเมื่อรีบมาเห็นน้ำเบิกสักกันหันตอนทหารนั้นเด้อแล้วก็ดูเรื่องเขา เต้าตัวมาแข่งกันดูเรื่องบ้านที่อยู่ภูมิฐานกะดูจักอันกันเมื่อมาเด้อเราเขาแก่งทำกะเด้อแม่นจนเสืออันเตเว้นจนจะดมินลินมินลินลาเด้อน้องเดินทำเด้อไม่อาลังนะบ่รอสินลาบรอสินดินจะมานั่งเธอแล้วฮันนี่ทำไม่ตับพืชมือดีคุณแม่นมาลำเผื่อดักโจความดูไปเด้อไม่อากสังมาสู่แม่นมาสู่ตีแต่ประเทศยองแต่ได้ยองเด้อนางดือเด้อนางดือเด้อเด้อนางดือ เป็นแค่ไหนแม่ใหญ่พ่อใจละไปบัดเนี่ย <laughs> ยกขาให้เด้อพอนะ เอาเด้อพอดังเอ้ยนางดาละกะดามเบิดคืนไปเฮียนั้นเด้อละสิได้เดึกตื่นเดึกตื่นละเกิดละได้แข่งได้ไปสีปีกเด้อละแม่นคนใดไปสิโง่เกินเขาเอาละฮะโนแม่นหมอน้ำทำกันละมาละนี่เสลำมันนี่ทำกันเดิมบอมได้บ่รอส่วนเจ้าว่าส่วนจะบักลาเบาต่อกันมีจากกีแม่นลอยสั้นต่ำธรรมเรียนมามักปัญหาอันลือทำได้บ่โนทางเจ้าตั้งเด้อเมียกะจนบ่มบ่แม่นมองบ่ฟังเอาเดิมพร้อมเดิมพอโอ้ยเดิมพร้อมเห็นนอน้องเอ้ยถ้าเด้อเมียการตะบรองเบามาร้องเบาเด้อหลายแบบสู้ฟังแม่นผู้ใดแม่นมาตั้งนามสกุลไทยได้บ่นอแม่นหมอลำทำกับบ่เคินเบาเอานั่นเด้อละสิทำกันบ่กันบ่ได้เดินเก่าทางไม่หรือมันเทิมบอนใด บอนใดบอกความดูเรื่องใดเบาพื้นใดผมนี่ก็ได้แม่นละก็ได้สมนมโนนึกเด็กเด้อแม่กะเตือมักถึงแขนลามถึงแขนละบอดีน้องป่าบ่ดันเด้อไว้ตาไว้นาไว้นาไผมันตามสร้างคนซื่อๆบ่แม่นเสียขาเด้อบ่แม่นสร้างคนข้างบ่เตียง เอาก่อนสิเว้าเรื่องกฐินบัดนี้แม่โลกหรือทำจิบว่าไหนมาเบาทำกันทุกครั้งอนิจจังเป็นคำหัวหน้าโลกกันโตเวทีอาระบอบเสรีหรือประชาธิปไตยหรือประเทศทำลายจนแล้วจนแหลกออกจนว่าสิแตกกรุงเทพกรุงไทยยุคนั้นมหายุคนี้ความเจริญต่างกันตั้งไหนตอนนี้ยังบอกท่านเบาจัดการให้สกอนชายอิสระสักหนึ่งผลงานเพลงสักก่อน อันนี้ใส่ดีแม่ท้องเด้อดีเด้อชายอิสระเด้อพันนะ เฮ้ยเฮ้ย มีรักไว้ที่ใจ มันก็เหมือนไฟ ร้อนเดา เดียเจอรักสามเศร้า เหมือนไฟหมกเทายิ่งหนึ่งชายสอง เจอบ่อยครั้ง ผิดหวังไม่อยากจะลอง มีทุกข์มากมายกายกองปวดสมองหัวใจลอยลอย จนไปแล้วคนเอาไม่ปุ่มดอยจนไปแล้วคนเอาไม่ปุ่มดอยใจลอยคือเมฆในลองแค่น้องเก็บปวดรวดราวมาเดียวพี่ได้จำหยุดทำหยุดรักเพราะใจเก็บไปรักที่ไหนนอกจากแม่ฉันอิสระอยู่อย่างทุกมาลาดีขึ้นมากาลาวันเล็กมาหน่อยไม่เป็นนกน้อยในกรงของใคร ความรักฉัน ฉันทานเข้าวัดป่าแล้ว ห่วงเหมือนดวงแก้ว แต่แล้วก็ต้องทานไป ตอนหญิงชาย คู่นั้นที่เขาขาดใจ ทุกวัน ฉันไม่มีใคร เป็นนายบังคับบัญชาข้าผมคอยน้องใส่ผล ไปใส่บ่มีไผถาดไปใส่บ่มีไผถาดไปคล้องไผเอื่นคือเก่าเพราะเรากลับไปดังปิกเราเอ้ยเมาแล้วกะแม่นนอนร่อนต่ำมำเพื่อใจคนรักคือใครไม่อยากจะรู้สตรีนั้นคือศัตรูจะนั้นจะอยู่อย่างเสรีจะใช้สมองที่มีทุกวันทุกวี่ทำมาหากินช่วยแม่พลิกฟื้นพื้นดินให้เป็นละพื้นดินทอง ไม่มองหัวใจเป็นอิสระขอบคุณครับ ชายคนนี้นะ เบื้องหลังเบื้องหน้าไม่มี จะเมาจะแอน ก็ยังมองโลกแง่ดี หัวใจไม่มีราคี เหมือนกับผู้หญิงบางคน อดทนและเคยขังใจไว้ อดทนและเคยขังใจไว้หัวใจเคยงอผู้อื่นนำผมเกินอดีตพันพุนตอนนี้พี่บ่มีโอละพี่ฮักหลอกฮักเก่งหัวใจพระเพ่งเกตียังบ่ได้ นอนเลียแพ้ใจ ให้มันเปิ้ รอน้องที่สายฝนต่อเด้อบัดเด้อ บัดนี้ค่อยสีเบ้าเลี้ยงกฐินบัดนี้ครับแม่ห้างกันยังบ่ท่านได้จัดให้อยู่ครับถ้าจะเข้าสาวแม่ห้างเด้อ สู่เขามือกองสู่เขาหลายมือหลายเว้นบ่ท่านได้พักอยู่มือกองกระได เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นัดน้องมาพอ อายจะรอท่าอยู่สายฝน ผู้บ่าวคนจน ห่วงสาวหน้ามนใจดำว่าสิมาหามสัญญามกับแม่งามคำ อสุดนาแสนละกำคิดนำมาน้องลาคำแพง ตะเวนคำลง8 โมงน้องสิมา บ่เห็นการดามเมื่อยลาหัวใจอ่อนแหง ได้แต่เลี้ยวมองคอยจ้องถ้าสาวแก้มแดงเป็นอย่างน้องจึงมาแกล้ง ปล่อยอายคอยเก้อคนดี มานั่งดื่มเบียร์ หัวใจอายเปลี่ยเดลา เมื่อใดน้องสิมา อายถาดอยู่เด้อคนดี เจ้าไปโอสาย ลงลืมไล่บอกคิดปลานี เห็นอายจนเงินคำโมมีน้องจึงหลีกหนีปล่อยอายคอย นาน สิ้นลมปากลำบากบ่มีความจริง หัวใจผู้หญิงกลอกกลิ้งเป็นละเครื่องอำพราง ไปหาวงใหญ่ กับแฟนใหม่เจ้าเลวเอวบาง ปล่อยอาย หนีอ้างว้างมาคอยนางอยู่ที่สายฝน ครับผมสาธิตทองจันเนาะครับผมเดี๋ยวจะเข้าด้วยครับเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเออ โอ้สาวเลยยังรออันนี้ล่มพัดตึงตัวเหนียวจะออกไปล่มพัดตึง ยอดพิษตู้ยอดพิษตู้ มานั่งดื่มเบียร์โอ้ยบาทนี่คิดสมาร์ทมาอีกแล้วกระโปรงไฟฟ้ามาแล้วบาทนี่ อันเมื่อฝนตกขอแห่งยานไฟซอดเล่าอยู่ <laughs> มานั่งดื่มเบียร์หัวใจอายเพลียเดลา มือใดน้องสิมา อายท่าอยู่เด้อคนดี เจ้าไปอยู่สาย ลงลืมไหลบอกเกตปลานีเห็นอายจนเงินคำหมอมีน้องจึงหลีกหนีปล่อยอายคอย นาน สิ้นลมปาก ลำบากบ่มีความจริง หัวใจผู้หญิงกรอกลิงละเป็นละเครื่องอำพราง ไปหาบุงใหญ่ กับแฟนใหม่เจ้าเลี้ยวเอวบางปล่อยอาย หนีอ้างว้างมาคอยนางอยู่ที่สายฝนเอ้ย เอายาวต่อจากบาทก็เด้อบัดเด้อพี่น้องอลังฟอนแต่ว่าเพลงมันเขาอย่าเฝ้าเอาเนาะอาเทียผู้เฒ่ากู้ศาสตร์หนีก่อนอย่าเฝ้าเด้อเอายาวบัดเดยาว เริ่มแล้วแม่บาทนี่เริ่มเข้าทีเข้าทางรถไฟเริ่มเคลื่อนไปยางแล้วบาทนี่บอกให้หำสิได้ฟัดกันแล้วละบาทนี่ <laughs> หมอลำบ่ได้เฮ็ดเหลนนี่แม่อยู่ทั้งหานนี่ ค่อยเฮ็ดค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปย่านแต่มันบ่ดีมือกะฟ้อนขากะย้อนหำทั้งไตมันกะกวยไปพร้อมนี่มันธรรมดาดิหมอลำ <laughs> ตี โอ้ย เอาคือใจดีแท้
บ่แม่นเงินข่อยเงินอีแม่เขียวบ่แม่น
มาได้แท้ เอาเด้อพอดีนะพร้อมเด็กมาพอเด้อละแม่นปันนี้ฟังเสียงหยังเด้อละฟังเสียงเฮิงเฮิงละเฮิงกองเฮิงละเฮิงกองเสียงสูงมาคลายแคนสูนแสดงติมตามาเล่นตาอ่านคนเบิดบาลามาดูมัมเบิงคนเบิดบ้านมาดูมัมเบิงคนลำกลุ่มมาลำเอาใส่กันจันแนวจันเจ็ดลำซับลำลำเด้อเมวันดอกปนี้ลัดเดนะบ่ใส่แค่ดังจะไปลงโทเด่นตีซับน้ำมาเล่นเต็มเล่นเตเด้อดงเด้อเด้อดงเด้อเด้อเด้อดงเด้อ เอาลันเดอละพระโอดันเดมนั่นเดมาละมาน้องคองกันเสียงแค้นจันซับน้ำมานำนำลำเดอเมียมาสียกโนลาดนโนมาเสียงหุ่นใส่แค้นสุดสาเน้นเดนะแม่นไล่สอยไล่สอยกะเบ็ดละมาแต่มุมจากไปทำละผู้แม่นเต็กกีเต้นกี่ประเดิมเท่าก็มาหากแต่มือแม่นละกะเบาคำมาเบาป่าไผ่นาสิพาลังละกะบาพงตุงคอยเทียงนาละพอต้อยลอยกะทุงตลาทงอาได้กระดงเดิมปีนั้นเด้อละประยุทธ์ตุนดังอาตุนละปะเสาหันก้อนเขตแสงแดดอตมาละคอยรุ่งเร่งไผ่แค้นเลาะบึงมันขันทานกขาทาได้ละแม่นหันกองถึงดังผู้ดังมาเอ่ยมาเอ่ยนุ่งนิ่งน้ำนุ่งนิ่งนุ่งดีนะนุ่งนิ่งน้ำนุ่งนิ่งนุ่งดีนะนุ่งนิ่งน้ำมานิ่งเสียงโคงอ้อยคอยนาได้น้อยดอดอนนาอ่อนซ้อนได้ป่าดังมาทำยุพาดังมาเอ่ยนุ่งนิ่งน้ำนุ่งนิ่งนุ่งดีนะนุ่งนิ่งนุ่งนุ่งนิ่งนุ่งดีนะนุ่งนิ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 ่งก็นิ่ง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 มากกันดีแค่นั้นละแม่นหน่อยน้อยสั่งมาของละก็แม่นต่อกัน ไว้มาบัดนี้ก็บอกเข้ากันทัน
มันก็ตื่นเวทีใหญ่เนาะจะว่าสิไหลไปก็ซื้อขอกะคิดยากอยู่เด้
เอาใส่ดีพ้นสะก้อนทบัดนี้ไปห้างมหาเสน่ห์จะค่อยฟังลำต่อ ขอเสียงคนบยานผัวนะ ขอเสียงคนของไงนะ <laughs> โอ้ยมีแต่ผู้คักๆเนาะพวกแม่น้อยก็คือกัน ปลื้มใจจังละมาเจอแม่หาประจังเต็มตาอันหลดนั้นนะอายุอะไรไม่เกินสะสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองของเดิมเคยเขากองเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าจันละประจักพิมพ์ใจบ่งใดและกระดูอบอันปืนไฟคงไล่ได้ลานนาไฟนาฟันผู้พันลายดีไม่ห่างมหาเสน่ห์ที่กว่าสาวๆนักเรียนมอไม่ห่างตั้งเต้าจักว่าสาวๆนักเรียนมอ โอ้นอไอ้คือตอมจอจันละเศร้าไม่ห่างคำนางคำแพงเอ้ยเคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดาละเกินแล้วนางนั่นเอ้ยเคยแป้วเคยปนแล้วก็พอว่าเป็นตะขาผักพายห้ามเตะใบกับบ่มฟังเดินน้องเอ้ยไอ้บางเสยไม่ห่างคนไทย สำบายใจได้เจอได้ไกลได้พูดได้คุยบอกสุยสุยแม่ชมปันทูกับหูเลยน้อมเนื้อเย็นเลยที่เป็นแม่ห่างบ่ได้ห่างคือกระทอสบการในหกมาพ่อตัวผีดีน้อก็เลยนิยมนิยมนิยมพี่แสนนิยมอยากแลอยากรุ่นอยากลองอยากจอไม่คู่สร้างสมไปห้างมาสาทมเป็นหนึ่งในล้านแสลแก้วตาถึงมีนาคีปัญหาไม่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบอกมีปัญหาอย่างเลย ขับเบยโอวาสาวไม่ห้างนางไม่ดามไม่ดีลินเดอสมบัติการนางนี้คือสิ่งดีที่ต้องการพอเคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะโดนไงมาเลยคนก็ตามสร้างมันหม้อพังจังสร้างกับมันหม้อห่างจังกันทอได้น้องเปรียบห่วมชีวีกับแม่ห้างสะแล้ว ห้างกะสร้างทอลามันบ่เหม็นตึงๆคือน้ำแซ่ปอดอก <laughs> อยากแลจะรุ่นอยากลองอยากจอไม่กู้สร้างสมไม่ห่างมาซาตะคมเป็นหนึ่งในล้านแสลบแก้วตาถึงมีนาคีปัญหาไม่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบอกมีปัญหาอย่างเลย คำเอ่ยโอว่าสาวไม่ห่างนางไม่ดามไม่ดีลินเดอสมบัติการนางนี้คือสิ่งดีที่ต้องการพอเคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะโดนไงอีมาไล่คนก็ตามสร้างมันหม้อพังจังสร้างกับมันหม้อห่างจังกัดทอได้ดอกเปรียบห่วมชีวีกับแม่ห้างสะแล้ว อาสวดสวดให้เจ้าของบัดดีครับ เรียบร้อยครับแม่ อยู่ทางหลังเลยแม่ ครับครับ บัดนี้ย้อนลั่นตัดตอนครับขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใจใหญ่ใจสปอร์ตเอามาให้มาลองมาล่ำซ่อนซอยพร้อมเก่าเงินเอาคำมาให้เพราะได้ค่าเตือนน้ำมันไปล่ำโคราชที่เฮามืออื่น <laughs> บัดนี้บุญกฐินมหากฐินให้ป่าลบจากน้อยเนาะแม่เนาะเดี๋ยวรอบหน้าหาเทียบบ่ได้ฟังเอาฟังกฐินจากน้อยบัดเนี่ยสลองของบวชของบุญเพิ่นสะก่อน เอาละฮานี่จังว่าฟังเด้อเจ้าบ่คุณพอศรัทธาฟังเด้อเจ้าบ่คุณพอศรัทธาโชคใช้เคยละมาได้หัวทอบักแข่งแม่นได้ไปพุ่มสิแข่งมาเร็วไรหุ่นตะปังเอาหูเด้อคนศรัทธายามพอจันเตเขาดีบ่ตอมาสู่ครับผมจะนำไปงมงมแบบดงแบบป่าโชคใช้สิเดวาเป็นคตินิยายเรื่องกฐินนี้มันมีความหมายตั้งแต่กกแต่เข้าบัดนี้ผมสิเดเบาฟังเบิ่งเป็นคนละบาคุณฟังเสียบาเดงก็บาสันทาดีเวลาดีเร็วฟังเด้อผมสิไล ลำไม่มันก็โกหลงโยผู้ฟังก่อนได้จังลายเรื่องการเมืองภูมิศาสตร์เขามาฟังก็ได้ยองลำลองกะวาดีนอกจากนี้จะมีหมู่ส้มกฐินเคยได้ยินหรือยังแมนไปคนสั่งละแต่บางเขากี่พระโคดมยังอยู่ไปผู้ทำเด็กเดือพระเสริมสั่งแต่งแปลงเฮามาบอกแกงแกงไปแต่งทำกฐินก่อนหมู่คนเฮาตลายอยู่เมืองใดแท้แปรเปลี่ยนบาได้อ่างฟังเด้อผมสีบาน้ำมาถูมาถาแปรจะได้บอกบางว่าทางเจ้าว่ามามื้อนี้อากาศแจ้งปลอดโปร่งลำดีฟังเอาสาเด้อครับสีบาไปตามเรื่องกฐินมีแก่เพมาได้ของพอสังวานผู้หูสอนให้แต่ดนซื้อเสียงหลังจนเอกำไฟเมืองคนเป็นละมาน้ำมันโดดสิทธิ์มีไรลอยได้ตู่กองข่อยปะเรียนลำจำจือเสือว่าจุกใจได้เพราะเอิญละป่ากองดินลำไส้ไผ่กะตองเตียนบ่ได้จงขึ้นเลยเคยได้ยินไหมครับจงตะปังดูบางบิสังคาเดือละเป็นคนสบธรรมมาก่อนหมู่สาวัตถีบอนอย่ามาเข้าขังก่อนทำขังแลบเดือบ่เติมแต่งแปลงปัดเชตะวันละบหาบิขันบอนพระองค์เนาอย่างยังมีบาดีอ่างฟังเด้อบุมสีบาน้ำมัดถูมัดถาองค์พระพุทธเจ้าเนาสีสังกาลเชตวานีวาดันเนาอยู่เชตวันพ่อตะไปถึงเจ้าดอนเมืองสาเกตเปลี่ยนเวลาลงสิ้นเดินดาลาวังทั้งถึงฤดูฝนแท่ตกลงลูกลุมจีวรทรงเปลี่ยนเปลี่ยนเดินเท่าเก่าไปพ่อตะไปถึงเจ้าองค์ทันสัมพันยูย่อพระก่อนมือนมนี่กาบลงสามครั้งอันนี้จีวรขาสังฆามันเปียกองค์พระพุทธเจ้าก็เลยสี่สังการเพิ่นเลยอนุญาตให้เริ่มก่อทำกฐินแสดงเป็นผลลัพธ์ก่อการนั้นลำนำแสดงเป็นเรื่องกฎเกณฑ์สี่แจกแยกกฐินดอกให้เฮาได้ลาวาไปส่วนกฐินนี้ก็ได้ให้แยกออกเป็นสองสิได้ไข่ตามข้องพุทธองค์ทรงไว้จะมาในหนึ่งนั่นเปว่าไม่สะดึงเอามาเครื่องเย็บผ้าจีวรจะคอยเป็นกฐินได้ทางมาในสองนะผู้ทำกันในมันแก่นได้ทรงบอกมันควรมันสู่วันต่อจากในนี่นั่นนะมีภาคปัจจัยใครเป็นคำสันสูงโมบาได้อ้างว่ากฐินนมาตุสากฐินนมาตุสังอาจาริยังอาโตปะตังเพื่อกฐินนมาทนังผู้ฟังจำไว้ยังมีไปทางนาตาบีมาไลทาวุปะโลกนันนาตาบีไว้ฟังสองคอยฟังเด้ออันละพี่น้องผมสิว่าเกินคักว่ากฐินนมาทนังกับทางบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อจะนำไปถวายแก่ภิกษุองค์ใดองค์หนึ่งในเขตบริหารนี้หากเห็นสมควรแก่ภิกษุองค์ใดองค์หนึ่งจงโมทนาพร้อมกันเถิดเกิดว่าผมเรียนได้สมองใบใดของทัสมองกรรมขาลำกาก่อคนต่อไปนี้สีได้ค้นขดคนตามหลักเรื่องเดิมเมลากฐินมันมีอย่างใดใส่สอนให้คุณลำเดือละแม่นก่อนแก่เปมาเอาว่าขั้นแก่บ่ได้เงินจ้างอย่าเอาเรียนลำจนเถ่ามอยจนหล่น อันนี้เบาตามก่อนล่ำซื่อๆเด้อก่อนล่ำสมัยเก่า น้องบ่ได้ตั้งใจเบาอันนี้ทุกมือดีบ่ได้ถามกันดอกบ่ได้อันไหนก็ว่าไปเลยบัดนี้ให้เบ้ากฐินคอยที่ย้อนลัดตัดตอนนี่บัดนี้บ่ได้เบ้าดนบัดนี้กฐินมีกฐินอย่างแน่มีกฐินบูดกฐินเนาหมายความว่าหยังบัดนี้แม่คำว่ากฐินบูดกฐินเนาหมายความว่าสิ่งที่เฮาท่านไปแล้วที่ห่วงใยน้ำกลพลพลาที่ได้ก็เลยเป็นกฐินเนาจังว่าพวกหมู่เจ้าฟังแล้วจืดเอาส่วนจุลกฐินนั้นเล็กมากเต็มทุนเป็นกฐินคนจนเครื่องทำพระองค์เจ้าเพื่อจะพากันเบาทำมาแต่ก่อนละแต่ใจอยากสร้างทุนนั้นบ่ไหลส่วนมหากฐินนั้นในมาก